SHOPGENIX นะครับเมื่อท่านสมัครฟรีมาแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ไปช็อปใน Lazada นะครับอยู่ใน Big C ได้หมดนะครับ หรือจะไปจ่าย ค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าเติมเงินโทรศัพท์จ่ายค่างวดรถได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่า ท่านจะยังไม่ได้รับรายได้อะไร
แต่ถ้าในกรณีนี้นะฮะเมื่อท่าน สมัครเสร็จนะครับ ท่านอัปโหลดเอกสารก็คือบัตรประชาชนและก็บัญชีธนาคาร เมื่อท่านอัปโหลดเอกสารเสร็จตำแหน่งก็จะเปลี่ยนเป็น Publisher หรือว่า PS เมื่อท่านอัปเกรดหรือเลือกซื้อสินค้าในตำแหน่งแรกเรียกว่าตำแหน่งเพื่อรับรายได้เนี่ยเรียกว่าตำแหน่ง Partner และตำแหน่ง ที่สามารถสร้างรายได้ได้อีกนะครับขึ้นมาอีกนะครับก็คือตำแหน่ง Founder หรือว่า FD นะครับท่านอัปเกรดหรือ ท่านจะอัปเกรดโดยการซื้อสินค้าหรือแนะนำ ตำแหน่ง PN ให้ครบ 10 รหัสก็ได้ครับ มาดูการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นเมื่อวันนี้ท่านสมัครฟรีอัปโหลดเอกสารเรียบร้อยนะครับสมัครฟรีนะครับ แต่ท่านอัปโหลดเอกสารนะครับเป็นตำแหน่ง Publisher หรือว่า PS เนี่ย ท่านจะได้สิทธิ์ก็คือสามารถนำลิงก์ร้านค้าคือร้านค้ารูปแบบนี้เหมือนฝั่งขวาเนี่ยนะครับจะมีลิงก์ข้างล่างนะฮะ ท่าน Copy ลิงก์ไปนะฮะ Copy ลิงก์ไป Copy ลิงก์ไปแล้วก็ไปแชร์นะครับ หากมีคนมีการซื้อสินค้ามานะฮะ ท่านก็จะได้รับรายได้ หรือ ท่านไปช้อปปิ้งนะครับไปช้อปปิ้งใน Lazada ใน Big C หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าไปจ่ายบิลนะครับ ในส่วนนี้นะครับท่านจะได้รับ cashback คืนนะฮะได้รับ cashback คืน ต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้นะครับท่านต้องการที่จะ อัปเกรดเพื่อที่จะรับรายได้แล้วก็ได้รับลิงก์นะครับท่านต้อง ซื้อสินค้าแพ็กเกจนะครับเลือกเอานะฮะถ้าจะซื้อแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่คือแพ็กเกจที่ท่านสามารถเลือกได้ นะครับ เมื่อท่านเลือกซื้อสินค้านะซื้อสินค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับตามแพ็กเกจที่ท่านต้องการ ท่านก็ขึ้นมาตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่ง partner นะฮะ ตำแหน่งนี้เมื่อท่านซื้อแพ็กเกจเรียบร้อยนะครับท่านก็จะได้รับลิงก์ส่วนตัว ก็คือลิงก์แนะนำนั่นเองนะครับท่านสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ และก็ยังได้รับลิงก์ร้านค้าออนไลน์นะครับ สามารถซื้อสินค้าได้ถูกกว่าตำแหน่ง Publisher ด้วย ยังได้รับ cashback จากการช้อปปิ้ง เองนะฮะจากการช้อปปิ้งจ่ายบิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟส่วนตัวนะครับก็จะได้ cashback คืนด้วย ยังได้ในส่วนของ cashback จากการที่ทีมงานหรือว่า Gen 1เนี่ย ทีมงานที่เราแนะนำนี่แหละ ไปช้อปปิ้งไปจ่ายบิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เราก็สามารถได้รับ cashback ด้วย และยังได้รับค่าแนะนำค่าสอนงานด้วยจาก Gen 1นะครับ สำหรับตำแหน่ง partner นะครับ ถ้าหากว่าวันนี้นะครับท่านไปแนะนำนะฮะ ผู้ที่เราแนะนำเขาอัปเกรดหรือว่าซื้อสินค้าเป็นตำแหน่ง partner เช่นเดียวกันนะครับ คือตำแหน่งชนตำแหน่งครับ แต่รายได้ก็จะมีรายได้ดังนี้นะครับ ก็คือ ได้รับค่าแนะนำตั้งแต่ 250 จนถึง 500 บาทนะครับ ดูนะฮะสมมุติว่า คนที่เราแนะนำเป็น partner นะเขาไปซื้อสินค้าในแพ็กเกจตรงนี้นะครับคือ P1 ถ้าหากว่าเขาซื้อเซตนี้นะครับ เราจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 470 บาท และจะได้ค่าสอนงาน 30 บาท รวมนะครับ 500 บาทนะครับ ทีนี้มาดูว่าถ้าหากว่า เราเป็นตำแหน่ง partner ไปเนี่ยคนที่เราแนะนำมาเนี่ยเขาจะซื้อตำแหน่งสูงกว่าเราได้ไหมได้เหมือนกันนะฮะ คือตำแหน่ง Founder เราก็จะได้รับค่าแนะนำตั้งแต่ 775 บาทจนถึง 1,286 บาท สมมติว่าคนที่เราแนะนำมานะครับ เขาต้องการเป็น Founder เลยนะครับเขาซื้อตำแหน่งนี้เลยก็คือเซต F3 นะ ในมูลค่าราคาเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำ750 นะครับ แล้วก็ค่าสอนงาน 90 และ รวมเป็น 840 บาทนะครับ การขึ้นตำแหน่ง Founder นะคือตำแหน่งสูงขึ้นมานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ท่านเลือกซื้อสินค้า ตามแพ็กเกจก็ได้นะ ท่านสามารถเลือกซื้อสินค้าตามแพ็กเกจหรือแนะนำ partner 10 partner ท่านก็ขึ้นเป็นตำแหน่ง Founder ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ ตำแหน่งนี้ท่านก็จะได้รับในส่วนของลิงก์ส่วนตัวแนะนำได้ไม่จำกัด และรับลิงก์ร้านค้าออนไลน์ ซื้อสินค้าถูกกว่าตำแหน่ง Publisher และได้รับ cashback จากการช้อปปิ้ง ออนไลน์นะครับ หรือจ่ายบิลส่วนตัวนะ ท่านก็ได้รับ cashback คืน ท่านก็ยังจะได้รับ cashback จากการที่ องค์กรหรือทีมงานอยู่ถัดจากท่านลงไปเนี่ยตั้งแต่ชั้นที่ 1 จนถึงชั้นที่ 5 นะฮะ เขาจะจ่ายบิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อสินค้า ท่านก็จะได้รับค่า cashback ด้วยนะครับ และก็ยังจะได้รับในส่วนของค่าแนะนำและก็ค่าสอนงานอีก ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 5 ด้วย รายได้ในตำแหน่ง Founder ตำแหน่งนี้จะมีรายได้ดังนี้นะครับ ถ้าหากว่าตำแหน่ง Founder ไปแนะนำตำแหน่ง Partner ท่านจะได้รับค่าแนะนำตั้งแต่ 350จนถึง 700 บาท ก็คือในกรณีว่า สมมุติตัวอย่างเช่นเดิมนะ ตัวอย่างเดิม คนที่เราแนะนำมาเขาซื้อแพ็คนี้นะคือ part 1เหมือนเดิมนะครับ ราคานี้นะฮะเราก็จะได้ค่าแนะนำ640 บาท และค่าสอนงาน 60 บาท รวมเป็น 700 บาทนะครับ และในส่วนถ้าหากว่าตำแหน่ง Founder แนะนำ Founder ล่ะ เราจะได้รับค่าแนะนำที่ 1,230 จนถึง 1,752 บาท ตามนี้นะครับ ถ้าหากว่าคนที่เราแนะนำ Founder นี่ เขามาเนี่ยเขาอยากขึ้น Founder เลยใช่ไหมครับเขาซื้อแพ็กเกจนี้เลยขึ้นมาเป็นตำแหน่ง Founder ท่านก็จะได้รับค่าแนะนำ 1,050 บาท และ ค่าสอนงาน 180 รวมเป็น 1,230 บาท